สวัสดีค่ะ จากร้านสตางค์ล้อโตนะคะ วันนี้น้องออกอีกแล้วค่ะ โช้คหลัง PTautospeed แกนสิบหก ปรับเก้านะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย พร้อมติดตั้งนะคะ พร้อมจัดส่งค่ะ โช้คที่ร้านรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะ มีปัญหารั่วซึมแตก มีน้ำมันออกสามารถเอาเข้ามาเคลมที่ร้านได้เลยค่ะ ทางร้านรับประกันให้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝั่งนู้นก็ไม่เห็นแล้ว